คนไทย รายละเอียดจะเป็นอย่างไร วันนี้เรามาพูดคุยกับท่านเชิดชาย ใช้ไววิทย์ อธิบดีกรมเศรษฐกิจระหว่างประเทศครับ ตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับ สวัสดีครับท่านครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ ท่านครับ ความร่วมมือภายใต้กรอบ BIMSTEC คืออะไรครับท่าน
คือคือ BIMSTEC ก็เหมือนกรอบความร่วมมือภูมิภาคทั่วไปนะครับ เหมือนอาเซียน เหมือนเอเปก นะฮะ ที่เราคุ้นเคยกันดีอยู่ BIMSTEC ก็จะเป็นกรอบความร่วมมือที่เรามีกับประเทศ ส่วนใหญ่จะเป็นประเทศที่อยู่ในภูมิภาคเอเชียใต้นะครับ ในขณะที่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็จะมีไทยแล้วก็พม่ารวมอยู่ด้วยนะฮะ ในเอเชียใต้ก็จะมีอินเดีย มีเนปาล มีศรีลังกา มีภูฏาน นะฮะ แล้วก็บังกลาเทศ นะครับ ความร่วมมือนี้ก็ก็เกิดขึ้น ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะฮะ ปีช่วงที่เรากำลังเริ่มเริ่มประสบวิกฤต เศรษฐกิจต้มยำกุ้งนะครับ
ครับ
ก็เป็นจริงๆเป็นข้อริเริ่มของไทยนะฮะ แล้วก็มีการเซ็น เรียกว่าเป็นเป็น declaration นะฮะ เป็นแถลงการณ์กรุงเทพนะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะฮะ โดยหลักเนี่ยความร่วมมือของ BIMSTEC เนี่ยก็จะครอบคลุมในเรื่องเหมือนทั่วไปนะ เรื่องการค้าการลงทุนเรื่อง ความร่วมมือทางด้านวิชาการ การแลกเปลี่ยนทางสังคม ผมคิดว่าความร่วมมือทางสังคมจะค่อนข้างโดดเด่นนิดนึง เพราะว่า เรามีประวัติศาสตร์ที่เชื่อมโยงกันอย่างค่อนข้างลึกซึ้งนะครับ ก็เป็นความร่วมมืออันหนึ่งที่ผมคิดว่าในกรอบความร่วมมืออื่นๆเนี่ยมันไม่ค่อยไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่แต่ของ ของ BIMSTEC จะค่อนข้างชัดนะครับ วันนี้เนี่ยความร่วมมือ BIMSTEC ก็จะครอบคลุมเรื่องที่เป็น ปัญหาของโลกปัจจุบัน
ครับ
มากมายนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศ climate change ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ต่อสู้ภัยพิบัติอะไรต่างๆนะครับ เรามีความร่วมมือในเรื่องของ การค้าเสรีด้วยนะฮะเรามีการขับเคลื่อนในเรื่องของ connectivity ซึ่งไทยก็เป็นเหมือนเป็นเจ้าภาพหลักของเรื่องนี้นะครับ หลักๆ เอเปกก็มีอายุประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ปีแล้ว
ครับ
นะฮะแล้วก็ด้วยความบังเอิญนะครับว่าเรามาเป็นเจ้าภาพในช่วงปีนี้ก็เหมือนกับเอเหมือนกับ BIMSTEC ก็กลับบ้านนะฮะ Homecoming นะครับ
ครับ
เพราะว่าเราเป็นผู้ก่อตั้ง BIMSTEC ด้วยครับ ก็ประมาณนี้ฮะ สั้นๆ ย่อๆของ BIMSTEC
ครับ แล้วจุดเด่น และสาขาความร่วมมือหลักของ BIMSTEC ล่ะครับ ว่ามีความโดดเด่นอย่างไรบ้างครับ
ก็อย่างที่ผมเรียนไปนะฮะว่ามันก็ครอบคลุมทุกอย่างนะครับ วันนี้เรากำหนดสาขาความร่วมมือไว้ประมาณ หกเจ็ด สาขานะฮะ มันก็จะมีสาขาแบบเรื่องการค้าการลงทุนนะฮะ มี สาขาแบบการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับ มี สาขาที่ดูไอสาขาเดียวกันนี่ก็ดูเรื่องสิ่งแวดล้อมนะฮะ มีสาขาที่เกี่ยวกับเรื่องความมั่นคงทางสังคมนะฮะความมั่นคงมนุษย์นะครับ
ครับ
มีสาขาด้านเกษตรความมั่นคงทางอาหารนะฮะสาขาการแลกเปลี่ยนประชาชนประชาชนอะไรอย่างเงี้ยนะครับและที่สำคัญคือ คือการเชื่อมโยง connectivity ซึ่งไทยเป็นเจ้าภาพสาขานี้นะฮะผมอาจจะต้องขออนุญาตเน้นนิดนึงนะว่า คือเราเป็นเป็นประเทศที่เป็นรอยต่อระหว่างเอเชียใต้แล้วก็เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย เนื้อหาในเรื่องของความเชื่อมโยงมันเป็น มันเป็นอัตลักษณ์เฉพาะตัวมากๆของของประเทศไทยนะครับเราก็มีโครงการหลายโครงการภายใต้เรื่องนี้โครงการถนนสามฝ่ายนะฮะซึ่ง ซึ่งซึ่งกำลังดำเนินการอยู่นะฮะแล้วก็เหลือจุดที่จะต้องเชื่อมโยงเนี่ยระหว่างสามประเทศ อีกไม่มากนักนะครับมีเป็นการเชื่อมโยงอินเดียเมียนมาแล้วก็ไทยนะครับเมื่อเชื่อมโยงได้หน่อยสามารถที่จะขับรถ จากกรุงเทพมหานครเนี่ยไปถึง อินเดียได้เลยนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะฮะอันนี้ก็เป็นเป็นเป็นเรื่องที่เราขับเคลื่อนอยู่ นอกนั้นผมตกไปเรื่องหนึ่งก็คือสาขาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแล้วก็นวัตกรรมนะฮะซึ่งก็เป็น
ครับ
เรื่องที่สำคัญมากๆในการ ขับเคลื่อนเศรษฐกิจในปัจจุบันก็ประมาณนั้นฮะประมาณประมาณเจ็ดสาขาด้วยกัน
ครับ ก็เป็นความร่วมมือกันนะครับ เรื่องของเศรษฐกิจแล้วก็นวัตกรรมต่างๆนะครับ แล้วก็บทบาทไทยใน BIMSTEC นะครับ ปีนี้ไทยได้เป็นประธาน BIMSTEC ด้วยมีบทบาทขับเคลื่อนเรื่องอะไรบ้างครับท่านฮะ
มากมายฮะ ปีนี้เนี่ยเราจะมีการลงนามอันนี้สำคัญมากๆนะครับเป็นเอกสารเชื่อมโยง เป็นเรื่อง Maritime Cooperation นะฮะความเชื่อมโยงทางด้าน ทางด้านทางทะเลเนี่ยเป็นการเชื่อมโยงขนถ่ายสินค้านะความร่วมมือขนถ่ายสินค้าระหว่างท่าเรือต่างๆในรอบอ่าวเบงกอลนะฮะซึ่ง ในขณะที่เรายังไม่สามารถที่จะเชื่อมโยงทางถนนได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับการเชื่อมโยงทางทะเล การอำนวยความสะดวกด้านการขนถ่ายสินค้าระหว่างกันทางทะเลเนี่ยเรามองว่าเป็นเรื่องสำคัญมากๆตอนนี้ตัวตัว text ตัว agreement ที่ตกลงในเรื่องร่างที่ตกลงได้หมดแล้วนะครับ ช่วงที่เราจะจัดประชุมผู้นำปลายปีเนี่ยก็จะมีการลงนาม ดังนั้นที่ผมถือว่าสำคัญมากๆอีกอันหนึ่งที่ไทยเราขับเคลื่อนในปีนี้เนี่ยก็คือเอกสาร ที่เราเรียกกันว่าเอกสารวิสัยทัศน์
ครับ
ของ BIMSTEC นะเป็นวิสัยทัศน์ ไม่ใช่ปีนี้ปีหน้านะเป็นเอกสารวิสัยทัศน์ปี สองพันสามสิบ เลยนะครับ ซึ่งจะ ซึ่งจะกำหนดทิศทางนะฮะกำหนดใช้คำว่ามาตรวัดถึงความสำเร็จในการในการรวมตัวของ BIMSTEC นะครับ ผมคิดว่ามันมีมาตรวัดสำคัญสำคัญสองสามตัวที่ที่น่าสนใจนะฮะ อันแรกที่ที่ที่เราให้ความสำคัญมากๆก็คือการลดระดับความยากจน
ครับ
ในภูมิภาคนะครับ อีกอันหนึ่งซึ่งผมคิดว่าสำคัญมากๆก็คือมาตรวัดในเรื่องของความเชื่อมโยงนะฮะไอ้การเชื่อมโยงถนนสามฝ่ายที่ผมเรียนเมื่อครู่เนี่ย ก็จะเป็นเบนช์มาร์กสำคัญนะฮะที่จะ ที่จะทำให้ เรื่องการเชื่อมโยงเนี่ยบรรลุ วัตถุประสงค์นะครับ ผมคิดว่าอีกตัวหนึ่งที่จะเป็น อะไรอ่ะเป็นเป็นเนื้อหาสำคัญมากๆของของเอกสารวิสัยทัศน์เนี่ยนะฮะก็คือไอ้ความมั่นคงของสังคมทางด้านมนุษย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยการมีงานทำนะฮะความมั่นคงทางด้านสาธารณสุขนะครับเพราะว่าเราเขียนเอกสารเนี่ยหลังจากปัญหาโควิด
ครับ
สิบเก้า นะฮะเมื่อเร็วๆเนี่ยมีการประชุมรัฐมนตรี BIMSTEC อย่างไม่เป็นทางการเราก็ตกลงกันในหลักการนะครับว่า เราจะดูถึงทางเลือกนะฮะที่จะจัดตั้งเหมือนกับว่าเป็นกองทุนขึ้นมา ในการที่จะ ช่วยกัน อะไรเดียต่อสู้
ครับ
เมื่อมันมี crisis เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่อง pandemic ก็ดี เรื่องภัยพิบัติธรรมชาติซึ่งภูมิภาคเนี่ยโดนเยอะมากนะฮะ
ฮะ
หรือว่าเป็นเรื่องทางเศรษฐกิจเช่น วิกฤตทางทางด้านการเงินการคลังที่เกิดขึ้นในศรีลังกา ในช่วงปีที่แล้วนะครับนี่ก็เราก็รัฐมนตรีต่างประเทศ BIMSTEC ก็ได้มานั่งคุยกัน แล้วก็แล้วก็ได้พูดกันในเรื่องนี้นะครับว่าเราจะตั้งกลไกอะไรขึ้นมาซึ่งของเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่มันเพิ่งเกิดขึ้นนะฮะภายใต้การเป็น ประธานของเรานะฮะ อีกอันหนึ่งที่ผมผมอยากจะขอขอเรียนแถมไว้ด้วยก็คือว่า ภาคเอกชนของไทยเนี่ยท่านก็ได้มีแนวคิดนะครับที่จะจัดตั้งสภาที่ปรึกษาทางธุรกิจของ BIMSTEC ขึ้นมาไม่เคยจัดตั้งมาก่อนนะครับ
ครับ
เราจะจัดตั้งขึ้นในปีนี้นะฮะแล้วก็ควบคู่กับการจัดประชุมระดับผู้นำในปีนี้เนี่ย ทางทางภาครัฐและก็เอกชนกำลังดูถึงความเป็นไปได้นะครับในการที่จะ จัดการประชุมในระดับ ซี อี โอ Summit คล้ายๆกับตอนที่ถ้าถ้าคุณโสภณจำได้นะครับช่วงที่เราเป็นเจ้าภาพ เอเปก เนี่ยก็จะมีการประชุม
ครับ
ซี อี โอ Summit อันนี้จะเป็นคล้ายๆกับจะจะเป็นในเวอร์ชันของ ภูมิภาคเอเชียใต้ภูมิภาคอ่าวเบงกอลภูมิภาค BIMSTEC นะครับ
ครับ
ซึ่งซึ่งก็มีนัก ธุรกิจ นักลงทุนทั้งของไทยแล้วก็ของทางฝั่ง ทาง BIMSTEC โดยเฉพาะทางอินเดียเนี่ยแลกเปลี่ยนในเรื่องของมูลค่าทางเศรษฐกิจมากมายนะก็เป็นอีกกระบวนการหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจมากๆ
ครับ BIMSTEC มีทั้งหมด เจ็ด ประเทศนะครับ ก็คือบังคลาเทศ ศรีลังกา อินเดีย ไทย เมียนมา เนปาล แล้วก็ภูฏานนะครับ เจ็ด ประเทศนี้ เราได้ ดูแล้วเนี่ยสังคมและวัฒนธรรมแตกต่างกันครับท่านครับ โอกาสและความท้าทายในเรื่องของความแตกต่างตรงนี้เราทำยังไงครับ ให้เกลื่อนกลืนกันแล้วก็สามารถเข้ากันได้ครับท่านฮะ
ผมกลับมองตรงกันข้ามนะครับผมคิดว่าทั้งเจ็ดประเทศเนี่ยเรามีเรามีความเชื่อมโยงอยู่นะฮะ
ครับ ครับ
ตามถ้าไม่ใช่พระพุทธศาสนาก็เป็นความเชื่อมโยงจากวัฒนธรรมฮินดูนะครับซึ่งทุกประเทศมีความเชื่อมโยงกันหมดนะฮะ ผมคิดว่าเรามีรากฐาน ทางด้านภาษา นะฮะทางด้านเมื่อกี้ศาสนาผมพูดไปแล้ว
ครับ
วัฒนธรรมนะครับไปจนกระทั่งเรื่องอาหารเนี่ยที่มันเชื่อมโยงกันหมดเพราะฉะนั้นผมคิดว่าอันเนี้ย เป็นเป็นเป็น foundation เป็น เป็นรากฐานที่ที่สำคัญมากๆนะครับ อีกอันหนึ่งที่ผมคิดว่ามีความ เชื่อมโยงอาจจะไม่ถึงคล้ายคลึงแต่มีความเชื่อมโยงมากก็คือการไปมาหาสู่
อืม
ระหว่างคน นะครับอีกการหนึ่งที่เชื่อมโยงกันเยอะมากซึ่งเมื่อกี้ผมพูดพูดไปก็คือเรื่องของการลงทุนนะครับ วันนี้เนี่ยนะครับ ตัวเลขของประชากรใน BIMSTEC เนี่ยเป็นประมาณหนึ่งในห้าของประชากรโลกนะฮะยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
มากกว่าหนึ่งในห้าด้วยซ้ำไป นะเป็นประชากรที่ถือว่าเป็นเป็น young generation นะฮะประชากรรุ่นเยาว์วัยนะครับ เรามีการลงทุนค่อนข้างเยอะนะฮะจากนักลงทุนไทย ใน ในโดยเฉพาะอย่างยิ่งในอินเดียนะครับไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมอาหารนะครับอุตสาหกรรม
อืม
ทางด้านเครื่องประดับเพชรพลอยต่างๆนะฮะอุตสาหกรรมทางด้านโรงแรม นะฮะ หลายเรื่องนะครับทางด้านเทคโนโลยีอะไรต่างๆซึ่งผมคิดว่าของเหล่านี้มันผูกโยงกันหมดแล้วก็อย่างที่ผมได้ได้เรียนเมื่อครู่นะครับว่า ในเร็วๆนี้ อีกไม่กี่ปีข้างหน้าเนี่ยนะครับเราก็หวังว่าเราสามารถจะเชื่อมโยงทางถนนได้
ครับ
นะ ซึ่งเมื่อเราเชื่อมโยงกันแล้วเนี่ย มันแทบจะเป็นผืนแผ่นดินเดียวกันนะครับเราสามารถจะเดินทางไปมาหาสู่ได้อย่างคล่องตัวนะครับปัจจุบันมีนักศึกษา จากภูมิภาค BIMSTEC มาศึกษาในเมืองไทยมากมายนะครับผมคิดว่าเป็น หลักแสนคนนะครับในในในไทยนะครับ นักท่องเที่ยวไม่ต้องพูดถึงเลยเป็นหลักล้านนะครับ ที่เข้ามาในไทยนะนักท่องเที่ยวเฉพาะจากอินเดียเนี่ย เป็นอันดับสาม นะประมาณอันดับสาม รองจากมาเลเซียแล้วก็จีนนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมคิดว่าวันนี้ความแตกต่างจริงๆแล้วไม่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 สู้จะมีให้เห็นเท่าไหร่นะครับในทางตรงข้ามเนี่ยน่าจะเป็นการเชื่อมโยงแบบแทบจะเรียกว่าอีกห้าหรือสิบปีข้างหน้าเนี่ยแทบจะเรียกว่าไร้รอยต่อนะครับ
ครับ อืมครับเชื่อมโยงประเทศทั้งเจ็ดประเทศด้วยระบบการขนส่งแล้วก็เรื่องของเทคโนโลยีการสื่อสารต่างๆนะครับแล้วก็มีการผนวกด้านสังคมแล้วก็วัฒนธรรมเกลื่อนกลืนกันครับและโอกาสความท้าทายล่ะครับไทยเป็นประธาน BIMSTEC ปีนี้ถ้ามองในอนาคตเนี่ยจะมีความก้าวหน้าแล้วก็ความท้าทายอย่างไรในอนาคตครับท่านฮะ
ผมคิดว่าเป็นคำถามที่ดีมากๆนะครับเพราะว่าวันนี้ความท้าทายมันมีทั้งความท้าทายทั้งในภูมิภาค BIMSTEC แล้วก็นอกภูมิภาค BIMSTEC นะครับ
ครับ
ในภูมิภาค BIMSTEC เนี่ยผมคิดว่า จุดหนึ่งที่เราคงจะต้อง บริหารจัดการเนี่ยนะครับก็คือการยกระดับความเป็นอยู่ของ ของของประชาชนนะฮะไม่ใช่เฉพาะประเทศอื่นประเทศเราเองด้วยนะครับเราคงจะต้องพัฒนาเรื่องการสาธารณสุขนะครับเราคงจะต้องพัฒนาเรื่องของโครงสร้างพื้นฐาน infrastructure นะครับ และนั่นก็คงเป็นเรื่องหลักๆนะฮะที่เป็นความท้าทายภายใน นะครับอันนี้ยังไม่ต้องพูดถึงความท้าทายประเภทที่เราอาจจะควบคุมไม่ค่อยได้เช่นเรื่องของภัยพิบัติธรรมชาติอะไรต่อมีอะไรนะครับแล้วก็การ
ครับ อืม อืม
บริหารจัดการทางด้านเศรษฐกิจอะไรต่างๆนะฮะ แต่ความท้าทายภายนอกเนี่ยที่ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ที่เราต้องให้ความสำคัญมากๆนะฮะไม่ว่าจะเป็น ผลกระทบจากวิกฤตอย่างวิกฤตยูเครนเนี่ยนะครับ ซึ่งส่งผลกระทบทั้งโลกนะฮะไม่ใช่เฉพาะกับ BIMSTEC
ครับ
นะฮะปัญหาการค้าข้อพิพาททางการค้านะครับ ปัญหาเรื่องไอ้ความไม่เสถียรของราคาพลังงานนะครับ เรื่องของปุ๋ยก็อาจจะเป็นผลหนึ่งของวิกฤตยูเครนด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือ ซึ่งในกระทรวงต่างประเทศเราก็วิเคราะห์อยู่เรื่อยๆนะครับก็คือเรื่องของการโยกย้ายในเรื่องนวัตกรรมนะฮะเรื่องของการจะทำอย่างไรที่จะให้ภูมิภาคของเราเนี่ยเป็นภูมิภาคที่ที่มี ความ เป็นเลิศในเรื่องของนวัตกรรมเพราะว่า ในอนาคต สิบ ยี่สิบปีข้างหน้าหรืออีเวนตอนนี้แม้กระทั่งตอนนี้ก็ตามเนี่ยนะครับเราจะเสียโอกาสจะได้โอกาสเนี่ยมันไปวัดกันที่นวัตกรรมนะฮะ
ครับ
มันไปวัดที่ความ การเข้าถึงเทคโนโลยีการเข้าถึงการบริการทางเทคโนโลยี นะครับเรื่องของการพัฒนาด้านการศึกษาอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่ ที่ปัจจัยภายนอกเนี่ยส่งผลมาเยอะนะฮะเราจำเป็นที่ต้องมีการลงทุนในเรื่องของนวัตกรรม นะเรื่องของ เอ ไอ เทคโนโลยีต่างๆซึ่ง ซึ่งก็เป็นเรื่องที่รัฐบาลไทยส่วนต่างๆของไทยก็ก็เร่งรัดเรื่องนี้อยู่นะก็ก็คิดว่าคงมีหลายเรื่องที่ที่จะต้องทำงานร่วมกันต่อไป
ครับนี่คือภาพรวมนะครับความร่วมมือภายใต้กรอบ BIMSTEC เพื่อคนไทยนะครับเอาละครับวันนี้ทางรายการครับขอบคุณท่านอธิบดีกรมเศรษฐกิจระหว่างประเทศท่านเชิดชายใช้ไววิทย์ที่มาพูดคุยกันครับวันนี้ขอบคุณท่านอธิบดีเป็นอย่างสูงครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับ